ลงนะหน้าทองแล้วท่องคาถา มหานิยมใครเห็นตัวผมชื่นชมยกย่อง ทาแป้งแต่งหน้า เวลารำร้องใครเห็นใครมองจนต้องลุ่มหลง ก้มกราบยอกรขอพรพ่อแก่แม่แม่อุ้มชู มาช่วยฟื้นฟูคนดูเสริมส่ง อย่าให้ว้าเว ลิเกลงโรงถ้าต้องแตกวงก็คงไม่ ดี ผมยังไม่ดัง ไม่เด่น เปอร์เซ็นต์มีน้อยแต่ว่าเกินร้อยเล่นหน้าเว ที ขอแฟนเมตตานึกว่าปราณี มาลัยคืนนี้จะมีบ้าง ไหม อย่าพึ่งรังเกียจหรือว่าเดียดฉัน ช่วยกัน อำนวยขอเชิญคนสวยเข้ามา ไกลไกล ห่างไกล ไปหน่อย ไม่ค่อยสบายมานั่งในใจ ผมได้ คนดี ผมยังไม่ดัง ไม่เด่น เปอร์เซ็นต์มีน้อยแต่ว่าเกินร้อยเล่นหน้าเว ที ขอแฟนเมตตานึกว่าปราณี มาลัยคืนนี้จะมีบ้าง ไหม อย่าเพึ่งรังเกียจหรือว่าเดียดฉัน ช่วยกัน อำนวยขอเชิญคนสวยเข้ามา ไกลไกล ห่างไกล ไปหน่อย ไม่ค่อยสบายมานั่งในใจผมได้ คนดี
3 นาที
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
อันยัองอาเซ
บ
ะ
โย
안녕하세 요
เฮ้ยทำไมหล่อจังอะ
น้องคะ
ครับ
เมื่อกี้พูดคำว่าอะไรคะ
หล่อจัง
แล้วไงคะ
ก็แบบเสียงก็หวานเสียงนุ่
โอ้
มไพเราะ
คุณศรีศิวัฒน์ก็คือสุดแล้วอันนี้
ต้องมีอะไรใหม่ๆบ้างอะไรแหมตัวเองเมื่อกี้หืมอย่างนี้เลย
ขอบคุณ ขอบคุณที่มางานแต่งเรานะ
ชุดได้นะพี่
ขอบคุณที่มางานแต่งเรานะคะ
อืม
เหมือนเลยอะเตรียมตัวมา
เปรี้ยวซ่า
อืม
เลยใช่ไหมนี่ก็คือหัวใจคนใหม่ของพี่ตุ๊กกี้เห
นี่
ใช่
รอ
โอ้เขามีเยอะครับคนนี้
ใช่ใช่ใช่
เยอะมาก
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
แต่เราล่าสุดไงเราล่าสุดเราล่าสุดล่าสุด
อ๋อล่าสุดเป็นคนล่าสุดอ๋อ
เมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรน้องฟอร์ม
หน้าทองครับผม
ณหน้าทองเป็นเพลงประกอบละคร
ครับ ใช่ครับ
จริงๆละครเรื่องนี้มีผลงานเพลงเยอะมากโดยยุ้งข้าวเรา
ของยุ้งข้าวเยอะมากครับใช่
ค่ะ
ร้องทุกคนเลย
ร้องทุกคนเลยครับก็มีเพลงเร็วด้วยเพลงช้าด้วยอะไรเงี้ยครับ
ที่เล่น ได้ข่าวว่าน้องจะมีอีกเพลงคู่ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
คู่ใครคะ
คู่น้องไม่ใช่พี่
<laughs> ก็ถามดูเฉยๆ
ผม
พี่ไม่ได้เล่นละครกับเขา
เออ
ก็มีน้องซันน้องฟอร์มน้องหมิวน้องเนยนี่
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ที่เล่นละครเรื่องนี้
สี่ ครับผม
ค่ะ
จริงๆนี่เพลงคู่หน้าจอคุณผู้ชมค่ะเพลงคู่ชื่อเพลงอะไรครับ
เพลง คู่ชื่อเพลงช่อลำไยครับ
ช่อลำไย
ชอบเป็นเพลงจังหวัดเด็ดช้าๆหรือว่า
อ่าเหมือนสองไม้ครับพี่
อ๋อจริงๆนะบอกเลยว่าฟอร์มเป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่ใช่ลิเกไม่ใช่หรอ
ใช่ ไม่ใช่ลิเกครับ
ยากไหมกับการเล่นละครเรื่องนี้
คือต้องบอกว่าผมมีเขาเรียกว่าคนแนะนำดีกว่าครับเป็นอาจารย์ก็น้องซันนี่ด้วยแล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็ทางคุณพ่อคุณแม่น้องเขาด้วยเพราะว่าเป็นลิเกมาตั้งแต่เด็กด้วยแต่เราเองละเหมือนได้รับบทเป็นลิเกเราก็ต้องทำให้สมบทบาทอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่
คือจะบอกว่ายากความยากน้องเอมี่ถ้าร้องเพลงเฉยๆเลิกถามซีสิแค่ร้องเฉยๆยังยากเลยอันนี้
ค่ะ โอ้
อ่า
ร้องได้แต่ต้องมาร้องลิเก
ตายดูแล้ว เออแต่ว่า
สักท่อนค่ะ
ฉันน่ะเหรอโอ้ no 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 แต่พี่ซีชอบเพลงแบบนี้
ใช่
ฟังบ่อย
อ๋อ
คนที่ร้องเพลงในนี้จะหน้าตาทรงนี้เนาะ
ก็เลยแบบ เออ
ถึงว่าบูบูแต่ว่าบูบูเป็นแนวฮิปฮอปนะบูบู
สเปคพี่สเปคพี่ ไม่ได้อุ้ยนี่อะไรรูปอะไรเนี่ย
<laughs> อยากให้มา อุ๊ยนี่คืออะไรคะ
อันนี้ตอนเด็กครับ
ตอนเด็กเหรอ
อุ้ยรูปตอนเกเหรอประมาณอายุเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ประมาณน่าจะประมาณ14-15ครับประมาณนี้
ร้องชอบร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ย
ผมเริ่มตั้งแต่ประมาณอายุ13ครับใช่
13
13ขวบ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
22ครับ
22นะจริงๆมันมีผลงานเพลงกับยุ้งข้าวอีกไหมครับ
ใช่ มีเยอะเลยครับ
ต้องติดตามเลยเนาะ
น่ารักนะเนี่ย
ใช่ครับติดตามได้ทางเพจยุ้งข้าวได้เลยครับก็มีเพลงของศิลปินวนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา
ค่ะ
โอ้เยอะแยะมากเพราะในห้างเขาที่สุดแล้วนะ
โอ้โหคนนี้ต้องบอกว่าใจถึงพึ่งได้ครับ
พูดถึงพี่หม่ำหน่อยสิน้องฟอร์มพูดถึงพี่หม่ำหน่อย
ไอ้พูดถึงอ่ะ
พี่หม่ำนี่เขาก็คือทุกๆคนที่เห็นผ่านทางหน้าจอทีวีก็อาจจะเป็นคนแบบตลกตลกอะไรเงี้ยครับแต่
อืม
ค่ะ
เวลาเขาทำงานจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ fix กับเรื่องเวลามากแล้วก็ต้องตั้งใจทำงานคือจะเวลาทำงานคือจะไม่เล่นเลยครับใช่
อืม อืม อ๋อ ที่ไปถ่าย ยุ้งข้าวพาเพลิน
ครับผม
ที่บ้านพี่หม่ำ
นี่บ้านพี่หม่ำเนาะ
ใช่
ความน่ารักพี่หม่ำเกิดขึ้นตลอดเวลาได้ยินข่าวว่าเขาคุมร้องเพลงเองด้วยเหรอคะ
ค่ะ
คุมด้วยครับ
เขาร้องเพลงเก่งนะพี่หม่ำ
ถือว่ามีพื้นฐานครับคือเขาอยู่ในวงดนตรีลูกทุ่งมาด้วย
ค่ะ
ก็เลยรู
ใช่ แนะได้แต่ถ้าเกิดให้เขาร้องแบบเราไปเป๊ะเขาอาจจะทำไม่ได้
้
ก็มีการ
แต่แนะได้
อ๋อ
แนะนำอ๋อ
วันนั้น ผมอัดประมาณ3ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยคืออัดร้องเพลงครับ
ค่ะ
เออ
อีกชั่วโมงนึงคือบ่นล้วนๆเลยครับผม ใช่
<laughs> เราบ่นหรือพี่หม่ำบ่น
เขาบ่นเราครับ แต่พอบ่นเสร็จปุ๊บก็ปกติ
อ่า
จริงๆคุณหม่ำจกมกอ่ะคุณผู้ชมขาเวลาเขาพูดน่ะมันเขาหยอกมันเขาเล่นแต่นึกตามนะนั่นคือคำสอน
ค่ะ เออ อืมอืม
ใช่ครับ
จริงดีมากๆเลย
อืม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 
ผลงานจะออกมาเรื่อยๆฝากผลงานหน่อยสิ
ค่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับทาง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็มีผลงานของผมด้วยแล้วก็ศิลปินอีก30กว่าคนเลยที่อยู่ในยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับสลับหมุนเวียนกันไปนะครับซิงเกิลแต่ละคนมีแน่นอนแล้วก็ MV ด้วยฝากด้วยครับผม
ติดตามด้วยนะคะเพราะว่าเด็กๆทุกท่านในยุ้งข้าวน่ะมีความสามารถทุกคนเลยแล้วสำคัญคือใครก็ตามที่ต้องการติดต่อให้ไปทำการแสดง
ค่ะ เนาะ ร้องเพลงเออ
ซื้อคิวซันฟอร์มแถมตุกกี้
อ๋อเหรอ
โอ้
ใช่
เอาอีกแล้วเหรอ
โห
หู หูทำไมอ่ะ
จริงไหม
ได้ไหมอ่ะ
หูทำไมอ่ะหู
มัน
โอ้คือ
หูลำบากใจเหรอ
จริงๆจริงๆน่าจะเป็นพี่แล้วก็แถมพวกผมไง
อ๋อ
ตอนเนี้ยอย่าเลยตอนเนี้ย
ถ้าเกิดพี่หวังจะมาพ่วงกับผมนะพี่เตรียมตัวนอนได้เลย จริง
บอกเลยว่า
นี่เดี๋ยวจะมีงานเข้ามาเยอะแยะเลย
ๆอ๋อมีใช่ไหมฮะ
ติดต่องานนะคะที่ศิลปินยุ้งข้าวทุกคนนะคะได้ที่นะคะ062นะคะ552
ค่ะ
1955 062 552 1955ศิลปินยุ้งข้าวพร้อมทำการแสดงครบเลยเวทีไม่มีนัก
ค่ะ
อ่า
ร้อง
นักร้องแล้วแต่ feel ครับ
นักร้องมี
แล้ว
เออ
แล้วสำคัญนะคะคุณผู้ชมขาวันนี้เด็กชายคนนี้เป็นหนึ่งคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายรวมถึงอายุวันนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ 20
22 ปี
อายุวันนี้22
22
22ครับ
ทำไมถึงถามว่าอายุวันนี้22เพราะว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องฟอ
นะฮะ
ร์ม Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday เสียงเหมือนพี่เลย
เออ
to you พี่เอมี่
ขอให้มีความสุขนะคะ
อวยพร พี่
แล้วก็ขอให้มีแฟนๆที่รักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
นี่เรา
ครับ
แล้วก็เป็นที่รักของพี่ตุ๊กกี้แบบนี้ตลอดไป
อย่าชี้ชัดสิไปค่อยๆไป
นะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ในนามยุ้งข้าวแล้วกันเพราะว่าวันนี้โทรหาบอสหม่ำมันไม่ตื่นมั้งประมาณนี้
ค่ะ ทำงานหนักทำงานหนัก
ทำงานหนักเพราะว่าเมื่อคืนออกจากห้องอัดประมาณ5
ค่ะ
ตี
โอ้ยแต่
5 ก็ในนามของยุ้งข้าวมันจะเป็นพี่หม่ำเอ่ยพี่เดือนเอ่ยก็ขอให้น้องฟอร์มมีความสุขคิดสิ่งใดสมดั่งใจปรารถนาเรื่องราวของวงการบันเทิงขอให้มีผลงานเรื่อยๆเยอะๆมีคนรักมากๆรวมถึงว่าความรักทุกคนที่มอบให้เป็นความรักที่บริสุทธิ์และรักน้องฟอร์มตลอดไปคร
ค่ะ
ขอบคุณครัับ
บ
Happy birthday ค่ะ โอ้โ
ว้าว
ขอบคุณคร
ห
นี่
ับ
พี่เป็นคนเนี่ยว้าวเดี๋ยวพี่ถือให้ โอ้ยดีจัง
ดีใจอีกแล้วเหรอเจ้า
อะไร
เหมือนเจ้าบ่าวเจ้าสาวจริงๆอ่ะ
ความน่ารัก ความน่ารักของเขาเกิดขึ้นที่นี่คุณผู้ชมคะจะมีศิลปินจากยุ้งข้าวมาร้องเพลงมานำเสนอผลงานเพลงต่างๆนานาเยอะแยะมากมายในตั้งเตาเมาส์บันเทิงวันนี้ก็เป็นคนที่อยากรู้ว่าต้องติดตามนะคะศิลปินทุกท่านในยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีฝีมือมีความน่ารักและพร้อมจะมอบความสุขให้แฟนคลับทุกท่านติดต่อได้นะคะย้ำอีกทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินยุ้งข้าวทุกท่านเลยนะคะ 0625521955 0625521955 ไปทุกพื้นที่ไปทุกเวทีที่มีถนนนำพา
อ่
ถือไหม
ขอบคุณนะคะ
า
ดีไหม
ถูกดีมากครับ
ดีมากเลย
เวลาหมดแล้วค่ะพี่มี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องค่ะ อ่ะหมดเวลาลงนะคะสำหรับตั้งเตาเมาบันเทิงนะคะพี่ตุ๊กกี้
อะไรล่ะพี่ก็มาปิดไปที
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เวลาเดิมบ่าย 3:30 ถึง 4:15 นะคะ ที่ช่อง Workpoint 23 ค่ะ วันนี้นะคะ เราทั้ง 3 คนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาร่วมงาน ขอบคุณที่มาร่วมงานนะคะ เจ้าสาวเริ่มเมาแล้ว ขอบคุณค่ะ